กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยวันที่23มรกราคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่21 <c oughs> คลิปที่1บทที่1-13ครับ ที่23มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่21ที่ข้าพเจ้านายเทพกิจพัฒนาอิมขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระผลิตและหมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดกุบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตหลงข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระล,ลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาัขราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องเด้เถิดสาธุ <c oughs> บทที่นหนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคันชนุเทวดาสัทธมังมุนิราชสาสุนันตุสกสกโมขะทังสเคกาเมจรูรเปคิริสิคราตเตจันตริเควิม,มานี ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัดทุมหิเคเตปุมมาจจยันตุเทวะฉละทละวิสเมยคักคันทัปนาคาติทันตาสันติเกยังมูนิวราชนังสาธโวเมสุนันตุธัมมสนกาโลอยัมพทธันตา ธรรมสวนรกาโลอยมพระทันตาธรรมสวนรกาโลอัยยมพระทันตาบทที่สองบูชาพระรัตนไตร <c oughs> อิมินาสกาเรณนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรณนะธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรณนะ สังขังอภิปูชยามะบทที่สามกราบพ,พระรัตนาตายอรหังสัมมาสัมพุทโธะควาผุททังปควันตังอภิวาเทเหมิสวากาโตะควตาธรโมทธรรมังนามาสามิสุปฏิปันโนะควโตสาวกสังโคสังขังนามามิ บทที่สี่น้ำมการสิทธิคาถาณมรรสสพภะโกโตระโตสมาสบุตรสะณมตรสะภะโกโตระโตสมาสบุทตรสะณมรรสะภะโกโตระโตสมมาสมพุตรสะบทที่ห้าไตสรนคมพุทธังสรนังกชามิธรรมังสรนังกชามิสังฆังสรนังคชามิตุติยัมปิพุทธังสรนังกชามิ ตุตียมปิตมังสารนังขจามิตุเตียมปิสังขังสารนังขจามิตติียมปิพุทังสารนังขจามิตตเตียมปิตมังสารนังขจามิตตเตียมปิสังขังสารนังขจามิบทที่6สัจจกิริยาคาถานัติเมสารนังอัญญพุทธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมวัตุสัพทานัติเมสารนังอัญญ ทมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสปทานัตติเมสารนังอัญังสร้างโคมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสปทา <c oughs> บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควารหังสมาสมบุทโธวิชาจรณะสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสธรรมสารธิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภคควาตีบทที่8ธรรมานุสติสวากาโตภควตาธโมสานทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนิโก ปัจจตังเวทิตโพวินิยูหีหิติบทที่9สังคานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอ,อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆเนทิทางจตตาริ ปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกัรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกะสาตีบทที่สิบรัตนสูตรยานีถ้ภูตานิสมาคาตานิปุมมานิวายานิวะอันตริเคสเพวะภูตาสมานา สมานาภาวันตุอโทปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตสมาฮิปูตานิสาเมธาสเพเมตังโรธะมานุสิยาปชายา ทิวาจระโตจะหรันติเยพระริงตสมาหิเนรคาทะอภปมมตายังินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสัมมังอธิตทาคเตนะอิธรรมปิพุตเตรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสิโหตุก็ยังวิราคังอมะตังปณีตังยะทัชขาสั สกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรม,มเณนะส,สะัทธะสัมธติกิจิอธมมรรมปิธรรมเมรตตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัิโหตูยามพุทธเสโทปริวันณะยีสุจริงสมาธิมานัต์ ตาริกัญา mahu s a m a t h i te na s a m n a wichati itham pi thame r a t a p i t g e t e n j e n a suwathi ho tu y p u k h a l t a p a s a t h t a r i etani yukani ho ti ete t h a k i n s u k t a s a s k a ete sutinani มหาพลาณิธรรมปิสังเคระตังปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวัทิโหตุเยสุปยุตตามนาาทันเฮนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปติปตาอะมะตังวิไคหะลธามุธานิปุติง พุชฌมานาอิธัมปิสังเครตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสวัติโหตุเนทินทักขีโลปะวิงสิโตสิยาจตุภิภิจตุภิวาเตภิอะสัมปะกัมปิโยตัถุปมังสัปุริสังวะฏามิโยอาริยสัจจานิอะเจวะอเจจะ ปัสติอธรรมปิสังเขรตนะบุนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจาปิเทโหติปุสัมปะมตานาเตภวังอัตมะมาทิยันติ อิธรมปิสังเคระตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัธิโหตุสหาวสัทสันนะสัมปทายะตยสุธรรมาชหิตาภวันติสกายทิฐิวิจิกิจิตันจะเศรพตังวาปิยะทติกิจิจตุหะปะเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิธานานิอิภั อะพพโกาตุงอิธัมปิสังเคระตนะราตนงปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวทิโหตุกิจจาพิโสกมังกรติปะปังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอะพพโโสตัสสะปฏิชะทายะอะพพะตาพิทิธะ ปัทสสะวุตตาอิธรรมปิสังเครตนางบณีตังเอเตนะสะเจนะสุวะทิโหตุวันาปคุมเพยท่าปุสิตดเคคิมหานามาเซปัตธรรมสิงคิมเฮตทุปมังธรรมวรังอเทสยินิพานคามิงปรมังหิตายอิธรรมปิพุทธเทรตนางปณีตังเอเตนะ สเจนะสุวติหโตวโรวรัญยุวรโทวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิธรรมปิพุทธเทรตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติหโตขีนางปูรานางนวังนัติสัมภวังวิรัตจิตายติเกภาวะสมิงเตขีนาพีชาอวิ รุนหะชั่นทานิพันติทีรายทายยัมปะทีโปอิธรมปิสังเคระตนะอิธรมปิสังเคระตนานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวะทิโหตุญาณีทัพูตานิสมาคตาหานิปุมมานิวายานิวะอันตริเคตถ้าคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนัมมัสสะมะ สุวัติโหตุยานีทัพูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคต่ถาคตังเทวมนุสปูชิตังทำมังนมัสสะนมัสสามะสุวัติโหตุยานีทัพูตานิสมาคตาห์นิภุมมานิวายานิวะอันตริเคต่ถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังคังนมัสสามะสุวัติโหตุ บทที่ิอาตานาติยปริตสพัพโรคะวินิมุตโตสัพสสันตาปวัชิตโตสัพะเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังพวังสพีติโยวิวัชันโตสพัพโรโควิลาสโตมาเตภวัตวันตรายโยสุขีธีคายุโกภววะอภิวัฒนสิลิสนิจังุทธาปจายนโนจตารโทธรรม,มวัฒนติอายุวโนสุขังภะลัง <c oughs> บทที่12อ,อาทิตตปริยายาสูตรเอวมเมสุตังเอกังสมยังภะควาคอยายังวิหรารติขยาสีเซสทิงพิกขุสหเสนตัต,ะตะระโคภะควาภิกข,ขว,ขวมันเตเสิสพังพิกขเวาอาทิตังกิจะ พิกเวสพังอาทิตังจักคุ้งพิกเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักกุวิญญาณังอาทิตังจักกุสัมผัสโสอาทิโตยามบิดทางจักขุสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอัตุขมาสุขังวา ตัมเปียธิตังเกนะอทิตังอทิตังราคคินาโทสกินาโมหกินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิภริเทเวหิทุเขหิโทมนาเซหิอุปยาเซหิอทิตันติวัฏฐามิ โสตังอะธิตังสัทธาอะธิตาโสตวิญญาณังอะธิตังโสตสัสมภ์โสอะธิตยัมปิทั้งโสตสัมภัสปัจจยาอุปชติเวทิยตังสุขังหัทุขังวาอทุขามสุขังวา ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคักินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมนาเซหิอุปยาเซหิอาทิตันติวัฒามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานาวิญญาณังอาทิตังคานาสัมปสโสอาทิโตยมปิทังคานาสัมปสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาตุกรรมสุขังวา คำปีอธ so, ิตังเกนะอธิตังอธิตังราคคินาโทสกินาโมหกินาอทิตังชาติยาชะรามารณ์แหนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเซหิอุปยาเซหิอธิตันตะอธิตันติวัฏฐามิชิว่าอธิตาราซาอธิตาชิว่าวิญญาณังอธิตังชิว่าสัมปัสโซอธิโต ย่ำปีทางเชีวห้าสัมผัสปัจจัยยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุขั้งวาอาจุขมาสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคคินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาเจรามรณ์เนนาโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิทมนาเซหิอุปยาเซหิอาทิตตันต่าวะ อาทิตันติวัฏามิกายวัติโตโพธภาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายยะสัมภะโสอาทิโตยัมปิทังกายสัมภัสปัจจะยะอุปชะติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวา ตัมปิอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคคินาโทสกินาโมหคินาอธทิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานาเซหิอุปยาเซหิอะทิตันตะวัตอธทิตันติวัธามิมโนอธทิโตธรรมอธทิตามโนวิญญาณังอธทิตังมโนสัมภสอธทิตโตปิปิยัง ยาปีทางมโนสัมปัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมะสุขังวาตามปีอาทิตังเกนาอาทิตังอาทิตังราคคินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเซหิอุปยาเซหิอาทิตันตะอาทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตตวะอริยสาวกุปะ Jaku saming, pi ni pindati Rupesu, Supi ni pindati Jaku winyane, pi ni pindati Jaku sampase, pi ni pindati Yang pitan, jaku sampase, pacaya Upecati, we, tang, sukan, waa Dukan, waa, aduka, ma, sukan, waa Tanseming, pi ni pindati So, tanseming, pi ni pindati Sathe Supi ni pindati So, tak winyane, pi ni pindati โสตสัมผัสเสปินิปินตติยามปิทางโสตสัมผัสปัจจยญาอุปจติเวทยยตังสุขังวาทุขั้งวาอทุขมาสุขังวาตัสมิงปินิปินตติคานสมิงปินิปินตติคันเทสุปินิปินตติคาณวิญญาณนปินิปินตติคาณสัมผัสโสปินิปินตติยามปิทางคานะสัมผัสปัจจยญาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขั้งวาอทุขมาสุขังวา ตัสมิงปินิปินทติชิวหังยะปินิปินทติ รเสสุปิณิปินตติชิวห้วิญญาณิปิณิปินตติชิวห้สัมผัสเสปิณิปินตติยำปิทั้งชิวห้สัมผัสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตาสมิงปิณิปินตติกายสมิงปิณิปินตติโพธะเพสุนิปินตติกายวิญญาณิปิณิปินตติกายะสัมผัสเสปิณิปินตติยำปิทั้งกายะสัมผัสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตาสมิงปินิปินต มานาสมิงปินิพินติธรรมเมสุปินิพินติมโนวิญญาณีปีนิพินติมโนสัมพัสสปินิพินติยามปิทั้งมโนสัมพัสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอัตุขมาสุขังวาตาสมิงปินิพินตินิพินทุนิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีเหติยานางโหติขีนาชาติวุตสิตังพระมัจจริยังกตังการณนี้ยังนาปังอัต อิทัตตายาติปชานาติติอิทธะโมโจพภควาอัตมะนาเตปิคูพภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปานะเวยการนังกรณาสมิงภัยยะมาเนตสะพิกคูสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจึงสู้ติ บทที่13อนันตรคณสุตังเอวะเมหิสุตังเอกังสมยังภควาพารณสียังวิหรติอิสิปัตตเนมิกคทายะเยตทรรโกภกวะปัญจวคิเยภิกขุวันเตเฮสี รูปังพิกเวอนัตตารูปัญจะหิทังพิกเวอัตตาอภวิสนาญิทังรูปังอภัทไยสังวัตเตหิยละเพธาจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาหัวสิหิติสมาจะโคพิกเวรูปังอนัตตาตาสมารูปังอภัทไยสังวัตตินาจะละปฏิรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาหัวสิหิติเวทนานัตตาเวทนา จหิทังพิคเวอัตตาอภวิสานะยิทังเวทนาปาทายสังวเตหิยะและเพธะจะเวทนาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีหิติยะสมาจะโคพิคเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาปาทายสังวตตินาจารพปฏิเวทนายะเอวังเมเวทนา โหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิหิติสัญญาณตาสัญญาจจหิทงพิกเวอตาอภวิสะณยิทังสัญญาภาทายสังวเตยยลเพทาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิหิติยะสมาจะโคพิกเวสัญญาณตาทสมาสัญญาภาทายสังวตตินาจลพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญ ยามาโหสิหิติสังขารานาตาสังขาราจหิทางพิกเวอัตาอาภาวิสังสุนยิทังสังขาราพาทา,ายสังวเตหยุงละเพทะจะสังขารสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมเม,เม เอวังเมสังคารามาเฮสุนติยสมมจชโคพิคเวสังคารานตตาตัสมาสังคาราอภทายสังวตันตินาจลพติสังคารเรสุเอวังเมสังคาราโหนตุเอวังเมสังคารามาเฮสุนติวิญญาณังนัตตาวิญญาณังจหิทังพิคเวอัตาอภวิสานียิทั้งวิญญาณังอภทายสังวัตเตยยละเพธาจะวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโห ตุเอวังเมวิญญาณังมาหสิหิยัสมาจะโคพิคเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาภาทายสังวัตยะสรังวัตตินาจาลพติวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโอตุเอวังเมวิญญาณังมาหสิหิตังกิงไมยทพิคเวรูปังอนิจังว่า รูป an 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 ังนิจังวะอนิจังวะติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวะตังสุขังวะติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกันลังนุตังสะมะนุปสิตุงเอตังมะมะเอโซหะมะสมิเอโซเมอัตตาหาติโนเฮตังพันเตตังกิงมัยถาภิกขเวเวทนานิจาวะอนิจาวะติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวะตังสุขังวะติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมมังกัลลังนุตังสมานุปปสิตุงเอตังมะมะ เอโซหัมมะสมิเอโซเมอัตตาหาทิโนเฮตังพันเตตังกิงไมยทัพพิคเวสัญญานิจาวะอนิจาวะหาติอนิจจาพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกัลลังนุตังสัมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซหัมมะสมิเอโซเมอัตตาติโนเฮตังพันเต ตังยิงไม่ยัตถีเขวสังฆารานิจาวะอนิจาวาหติอนิจาวันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปรินามธรรมังกลังนุตังสมานุปสิตุงเอตังมะมะเอโซหะมัสมิเอโซเมอตตาติโนเฮตังพันเตตังยิงไม่ยัตถีเขวสัญญานิจังสัญญานังอนิจัง สัญญานังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามัธมังกัาลังนุตังสัมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซหามัสมิเอโซเมอัตตาติโนเฮตังพันเตตาสมาติหะพิคะเวยังกินจิรูปังอตทิตานาคตปัจจุปนังอัชะตังวาพิทาวาโอราริการา โอราริกังวาสุกุมังวาหินังวาปนิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพังรูปังเนตังมะมะเนโซหามาสมินะเมโซอัตตาติเอวเมตัง เนืาภูตังสมัตปัญญาญาทัตพังญากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปนาอจตาวาหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวาญาทุเรสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมะมะเนโซหามัสมินณเมโซอัตตาติเอวเมตังเนืาภูตังสมัตปัญญาญาทัตพังญา กาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปนาอจตาวาภิทาวาโอราริกาวาสุขมาวะหินาวาปนิตาวายาทุเรสันติเกวาสภาสัญญาเนตังมะมะเนโซหามัสมินะเมโซอัตตาหติ เอวเมตังยัทธาปตังสัมมปัญญายัทธะัพังเยเคจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปนาอจตาวาปิทาวาโอราริกาวาสุกุมาวาหินาวาปนิตาวาเยทูเรสันติเกวาสเพสังขารานตังมมะเนโซหามะสมินะเมโซอัตติติเอวเมตังยัทธาปตังสัมมปัญญา ยัตถะพังยังงินจิวิญญาณังอตทิตา์นาคัตัจจุปนังอจตังวาภัยทาวาะอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปนิตาวายันทุเรสันติเกวะสพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโซมะหะมัสมิณะเมโซอัตาติเอวเมตังยะทธาปูตังสมะปัญญายัตถะพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโก รูปสัมิงปินิปินตติเวทนายปินิปินตติสัญญายปินิปินตติสร้างค่าเรสุปินิปินตติวิญญาณสมมิงปินิปินตตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตะมีหิตยานังโหติขีนาชาติวุสิตรังพรมจริยังตังกรณียังนาปรังอัติ อิทัตายาติปชาาติติอิทมะโวจวะภควาอัตามนาปัญจวัคคิยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปะณเวยาการณสมิงภัยยะมาเนปัญจวัคคิยานังภิกขุนังอนุปาทายา,าสเวหิจิตตานิวิมุตจึงสุติจบคลิปที่หนึ่งครับ